สำหรับฟีเจอร์การไลฟ์นะครับ อันนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับ เราไปกดที่การสร้างไลฟ์นะครับ เสร็จแล้วเราทำการเชื่อม Facebook Fanpage นะครับ หลังจากที่เราเชื่อม Facebook Fanpage แล้วเนี่ย เราก็จะกลับมาเลือกสินค้านะครับ เอาสินค้าที่เราต้องการไลฟ์ไปทำการใส่ราคาที่เราต้องการขาย ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก ๆ เพราะว่าเราสามารถลดราคาได้เป็นพิเศษจาก cashback ที่เราได้มานะครับ เราใส่ตัว keyword ที่เราต้องการสำหรับสินค้านั้น เช่น มือถือเครื่องนี้เราใส่ keyword คำว่าตัว M01 นะครับ มันก็จะถูกบันทึกไว้เป็น M01 หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เป็นทำการเปิดไลฟ์ที่หน้าแฟนเพจของเรานะครับ ในระหว่างที่ไลฟ์เนี่ยถ้าลูกค้าสนใจมือถือเครื่องนี้เนี่ยเราก็บอกให้ลูกค้าได้ CF โดยการกด M01 มันจะมีลิงก์เนี่ยเข้าไปที่ inbox ของทางลูกค้า และลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้าใน inbox ได้เลย และสามารถชำระเงินผ่านใน inbox นั้นได้เลยครับ โดยที่คนไลฟ์ขายของไม่ต้องมานั่งตอบคำถาม ไม่ต้องมีแอดมิน ง่ายๆแค่นี้เลย โดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่ง และไม่ต้องลงทุนด้วยครับ